สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับ ก็สวัสดียามเช้าๆนะครับ คลิปนี้เราก็มาดูคุณยาย ตัดแต่งต้นหอมเหมือนเดิมนะครับ ในทุกๆเช้าครับของคุณยาย ก็จะตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่มาตัดต้นหอม อันนี้ก็ตัดต้นหอมน้อย แล้วก็ต้นกะเพราครับ ตัดเพื่อไปมัดขายที่บ้านนะครับ คุณยายก็ปลูกไว้ที่นานะครับ ตัดแล้วก็จะมาตกแต่งเด็ดใบที่ไม่สวยออกนะครับ พิถีพิถันหน่อยนึง คุณยายพิถีพิถันมาก เพื่อต้นกะเพราจะได้สวยนะครับ ค่อยๆแต่ง ค่อยเด็ดอยู่นั่นแหละครับ <laughs> กว่าจะเสร็จ พิถีพิถัน <laughs> คุณยายก็เป็นคนพิถีพิถันนะครับ ค่อยๆทำต้นหอมก็ปลูกเองนะครับ กะเพราก็ปลูกเอง อะไรอะไรก็ปลูกเองครับ สวนเล็กๆ <coughs> บรรยายไม่เก่งนะครับ ในภาพบรรยายเอา ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม